ถัดมาจะเป็นการฝึกหาค่า n บ้างนะคะเดี๋ยวใช้นะคะโจทย์ข้อ 24 อ่านโจทย์ก่อนค่ะข้อ 24 ฝากเงินกับธนาคาร แทนค่าก่อน 40,000 คืออะไร PV 2% คือ เอ้ย NPER อะไรอ่ะ rate อย่ามึนอย่ามึน 45,046 FV คำนวณหาอะไร NPER โอเคมาเลย นะนักศึกษาคะ New Sheet นะคะเปลี่ยนชื่อบท 3ข้อ 24 และ 25 ไปที่เซลล์ A1 ข้อ 24 ไปที่เซลล์ B1 พิมพ์ว่าการคำนวณนะคะระยะเวลา หรือการคำนวณจำนวนงวดเอาแบบการคำนวณจำนวนงวดดีกว่า การคำนวณจำนวนงวดนะคะ ใส่สีเข้าไปเพื่อความสวยงาม โอเคนะคะ ข้อ 24 เราจะหา n ก็ NPER เท่ากับ นักศึกษาแทนค่าเลยได้ไหมหรือว่าต้องมากำหนดเซลล์ก่อนดี แทนเลยก็ได้นะเพราะว่าเราเก่ง กดเท่ากับ คำสั่งอะไรนักศึกษาคิดว่าจะหา NPER ก็คำสั่ง NPER เห็นไหมเซนดีมาก ใส่อะไรบ้างดูค่า agreement มี 1 rate ก็คืออัตราดอกเบี้ย 2 PMT คือค่าของเงินงวดเท่ากัน 3 PV นะคะค่าของเงินปัจจุบัน 4 FV ค่าของเงินอนาคตและ 5 ใส่ type นะคะ rate ของเรากี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ 2% ใส่ 0.02 PMT เท่าไหร่คะ 0 PV ลบ 40,000 FV 45,046 อย่าใส่คอมมาขั้นระหว่างหลักพันนะ ไทยไม่ใส่ก็ได้ถ้าใส่ก็ใส่0ปิดวงเล็บ คำตอบจะได้ 5.99 กว่าใช่ไหมคะนักศึกษาก็ปรับโหมดทศนิยมให้เป็น2ตำแหน่ง n ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 6 โอเคไหมคะ เก่งมาก ทำข้อถัดไปเลย นะคะข้อ 20 เท่าไหร่คะ 25 อ่านโจทย์ก่อนนะมันคีย์ใหญ่เลยนะข้อ 25โจทย์บอกว่าสุดคนึงกู้เงินจำนวน 50,000 บาทอัตราดอกเบี้ย 8% ต่อปี ครบกำหนดต้องคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเป็นเงิน 70,693 บาทสุดคนึงกู้นานเท่าไหร่ 50,000 คืออะไร PV ใส่เครื่องหมายอะไรด้วย ติดลบ 8% คือ rate 70,693 คือ FV ให้คำนวณหาอะไรคะ NPER คราวนี้เราจะคำนวณข้อ 25 ต่อนะคะนั้น NPER ของเราจะเท่ากับนะคะเท่ากับ NPER เปิดวงเล็บนะคะ rate แทนเป็น 8% ก็ 0.08 PMT แทนเป็น 0 PV ลบ 50,000 นะคะ FV 70,693 นะคะไทยไม่มี คำตอบจะได้เป็น 4 จุด ปัดแล้วได้ 4 จุดเท่าไหร่คะ 4.50 โอเคไหมคะ นั้นทวนอีกนิดนึงนะคำสั่ง NPER ใส่อะไรบ้างนะคะมีใส่ rate นะคะใส่ PMT ใส่ PV อย่าลืมเครื่องหมายติดลบแล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งคะ FV โอเคค่ะ